นปั๊มน้ำมันไปนั่งถาชามพลางแล้วลดไล่ลดไลเสียกันหนาววันนี้อีแม่ตัดผมน้ำอาให้น้องลุ้งไปนั่งกินกาแฟอเมซอนก่อนไนั่งกินกาแฟอเมซอนอนี่ ได้ว้าถ้าลูกสาวรอามาน,นังเด่นพี่น้องเปิดหูเปิดตากินอะไรไม่รูกขนมเจ้าทิ้งแดดอยู่บ่กระั่นไปนั่งยุม่มบ่เดี๋ยวมันหอนเนาะอยู่นี่บ่ทิ้งแดดบ่ซื้อขนมให้เพื่อนพี่น้องทิ้งแดดจังอุนนะ่นเนาะ kẹ okay, cô yeah. sang coco các ăn xa thiếu bạn kín mừng rút xẹp chưa bỏ yeah. buồn mà yeah. có là người ta yeah. kinh, luôn coi kín luôn kín Hãy subscribe cho Ừ, cái miếng nó. Cái gì? Gì? Có cái yeah. đào, đào. Thả ra. Thả lột mà ra. Cô Khỏi dai. Đang sai, đang bị băng. Không về sao

เดี๋ยวเนี่ยเอาเมื่อนำใบไปใส่น้ำเขาแล้วเอ้าเปืือนแล้วมึงจะชูอีกบันบอาเบายอะไรกนกินไม่อยากให้เจ้ากินไม่เชือเจ้ากินปีใหม่เนีนวันเดียวพาเจะมาหลินนะเกือบทานชาวมานังหลินเอที่ห้องเพยกินขนมขนมกบบง่ามๆ แซ่บพร้อม,ม,มเหรองามแซ่บพร้อมงามแซ่บแล้วก็เทมเช่ากันรีรีพอหน้ากับอันนองเมฆพากันหามมาหาหนังอันเล่นห่านเฟ่เอาเท้าหน้เอางอเขี่นกันเพราะว่าไม่เศร้านี่ไม่เห็ดเบียกอันไม่เห็ดเบียกเพื่อนเหนืห่อย

มันบอกมีหมองเขาต่างก่องเลยเขาไปซื้อกามาไปซื้อกามาแต่วันหนังอยู่ได้ไงมันมีแนวตั้งเนขนมยังอีกว่ลูกขนมมาอ์บทองอบเกพอยเนเหมยบังนหลายช่รเดยบ mồm lột mong nhá, Oh, lột, ơ, nạn nhân nằm được hưng nằm được hưng nằm gin gin, nằm gin yên nằm gin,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  luôn.

เาล้างไปยักหลดเขาน้องพี่ทำบนเองพ่เบจะไปเลยแล้วกินแล้วก่อม่งนังมาไปอกอือกินเห้เบิดลูกบรเว่านเนน้อง พาลูกสาวออกมาเนี่ยจากน้อยหนึ่งอยูใ่ใจในเฮือนส่วนมากเลยคนบ่ค่คอยได้ออกมาเลยไปใช้ลูกไปซื้อขนอมอีกแล้วไปเถือเอาไป ta sẽ kinh khăn ông mình đó Vẫn phải pha khó khăn ịt Lột lột lột, à, đeo, đeo, lột. ơ, ừ, ăn được sau gì ơ, ăn được luôn, hỏi ăn được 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 ô được ăn được ăn แล,แล้วพี่นอ้องแป๊บเดียวนะภานใ้ออกจากหันกับพ้าน้องลุงมาซื้อพิซซ่สสาต่อจะได้ลูกคนวอาเอาแฮมชีสเด้พี่น้องแฮมชีสเอาสังส่งสัง่งสั่งเอาแฮมชีสอันกองน่อยอันนึงเออกินเดีออนน่อยกับพอ อันนี้รุ่นเพชรปะตัวยังต้อง,องยัง้งตู้มันอะนะแถวที่สองเออรุ่นเพชรได้พี่น้องไงเอาลองมึงดูเห็นเปิดไลท์มืออะไโดนเติบเลยเนาะลงม,มาที่มึงดูแซ่บบ่ช <laughs> ับประกอภิบาลลาวเช็ดพี่น้อง xì sí, đu lưng, sòng on cho thầy khoa nã ăn. À, ăn. Giam, giam, thả, phần hết pizza, sang ăn. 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 hãy ăn. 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 เพชรถาดใหญ่ถาดหนึ่งแล้วก็อันน้อยให้ลูกสาวด้วยพี่น,น,พน้องด้วยสิไปกินกับครอบครัวเฮ้าปีใหม่้านองุ่นอ่เออฝมกฝึกไฮะฝึกมันฝิกได้ได้เลย่ลูกาหาหาหอ,อ,อยากอยากกินพี่น้องซื้อพิซซ่า าสูพอน่ากินเอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อช่องไม่รู้เขากะขอบคุณทุกไลท์ทุกเมนทุกคนขับมาหลับชมช่องลุงนาภาสาวเซนูจ้า